วันนี้เราจะพาไปดูกันว่าการยืมหนังสือ เอส บี ยู ห้องสมุดทำยังไง ก่อนอื่นเราจะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสามเพื่อไปห้องสมุดกันค่ะ พอถึงชั้นสามแล้วเราก็จะถึงห้องสมุดของเราแล้วค่ะ เข้ามาในห้องสมุดทั้งทีควรจะเห็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์อยู่ข้างซ้ายมือ คุณสามารถสอบถามพนักงานคนสวยๆเกี่ยวกับเรื่องต่างๆได้ เช่น การยืมหนังสือ การคืนหนังสือ หรือการลงทะเบียนอีบุ๊ก ห้องสมุดเงียบสงบมีแสงว่าเพียงพอและกว้างขวาง มีหนังสือหลากหลายประเภท นอกจากหนังสือภาษาไทยแล้ว ยังมีหนังสือประกอบการเรียนสำหรับนักศึกษานานาชาติอีกด้วยค่ะ นักศึกษาสามารถอ่านหนังสือในห้องสมุดได้และยังสามารถยืมกลับไปอ่านที่บ้านได้ด้วย นักศึกษาหนึ่งคนสามารถยืมหนังสือได้ไม่เกินห้าเล่ม สามารถยืมหนังสือได้เล่มละเป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์และหากเกินกำหนดจะต้องชำระค่าปรับวันละห้าบาทนะคะ ดังนั้นอย่าลืมนำหนังสือมาคืนตรงเวลาด้วยนะคะ หลังจากอ่านหนังสือเสร็จแล้ว กรุณานำไปวางคืนให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ บุคคลภายนอกที่มาพบกับนักศึกษา หากสนใจก็สามารถเข้ามาเรียนรู้และอ่านหนังสือได้เช่นกันค่ะ สำหรับค่าเช่าชมนักศึกษา เอส บี ยู เข้าใช้บริการได้ฟรี ส่วนบุคคลภายนอกสามารถเข้าใช้และอ่านหนังสือได้ในราคา ยี่สิบบาทต่อวันค่ะ บุคคลภายนอกไม่สามารถยืมหนังสือออกไปอ่านที่บ้านได้ หากหนังสือเกิดความเสียหาย จะต้องรับผิดชอบและชดใช้ตามมูลค่าของหนังสือค่ะ แล้วนักศึกษาที่ไม่สามารถมาที่ห้องสมุดได้ก็สามารถเข้าไปอ่านและศึกษาได้ผ่านเว็บไซต์ที่ทางห้องสมุดจัดไว้ให้ค่ะ ห้องสมุดของเราเปิดให้บริการทุกสัปดาห์ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสและสามารถมาอ่านและศึกษาได้ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ขอบคุณที่ให้ดูจบคลิปนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ကိုကိုကို ဟိုဘက်ကဝင်ဟိုဘက်ကဝင်။